เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะครับ ระบบไฟเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มมาเติมสารกรองกันแล้วนะ เนี่ยเราใช้สารกรองดูปองนะครับ ถือว่าบริษัทเดียวกับฟิล์มเทคนะครับเราใช้แอนทราไซต์เพื่อนน้องๆเขาเตรียมไว้ให้นะครับอันนี้เป็นถังเก็บน้ำ ดื่มนะครับอยากให้ดูนะ เราเก็บกันไว้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเติมสารกรองกันแล้วนะครับเนี่ยไหวไหมไหวไหม ไหวไหมเนี่ย เราได้กลวยมาแล้วนะครับระวังหล่นนะ อ่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มถังแรกกันก่อนนะเรามีสารกรองอะไรบ้างเมื่อกี้เราให้ดูเรซินไปแล้วเรามีเบลมนะครับเรามีคาร์บอน นะเดี๋ยวเราจะเริ่มถังแรกกันก่อนเลยนะครับวันนี้มาสอนน้องๆเติมสารกรองกันนะเริ่มจากถังกรองถังแรกดูซิ ว่าเขาจะเทยังไง อ่าค่อยๆนะครับค่อยๆจับอ่าดู นะว่ามัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราคิดก่อนแน่แน่ดูวิธีการคิดก่อนนะ อ่าไม่ธรรมดาเนี่ย นะ อันไอหลักการนี้เพิ่งคิดค้น เจ้าแรกในโลกนะครับดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่าหรือจะหกหมดอ่ะเราดูเราดูเราดู <laughs> นะครับบอกให้แบ่งไม่แบ่ง <laughs> อ่ะมาดูกันนะ อ่ะเดี๋ยวต้องช่วยแล้วล่ะโอเคครับ
มีฝุ่นนะครับ
อ่านะเมื่อกี้ไปช่วยจับเห็นไหมครั้งแรกอะไรมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะเดี๋ยวอีกหน่อยก็เก่ง ครับนี่เราเติมแล้วนะสามสิบกิโลแรกนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูกันนะครับนี่เติมไปแล้วนะครับสามสิบกิโลแรกนะแอนทราไซต์นะครับ premium grade นะอ่าเดี๋ยวเรามาตัดถุงที่สองถุงที่สามกันต่อเลยนะครับไซต์สองถุงแล้วนะครับ
ตอนนี้เราใส่แอนทราไซต์
ยาวไปไหมโอเค อ่าจับจับ อ่าจับดูว่าถึงตรงไหนอ่าออกมาตั้งดู นะนี่เราเติมไปสองถุงแล้วนะครับเราใส่อยู่ประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของถัง ไหน
ขึ้นนะ
ไหนใส่อีกใส่อีกแค่ให้มันถึงสักประมาณตรงเนี้ย เนี่ยสองถุงครึ่งนะ โอ้ย นะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการใส่ เติมครั้งที่สามนะครับเมื่อกี้เติมไปแล้วสองถุงก็คือหกสิบกิโลนะครับเติมอีกประมาณสักครึ่งถุงนะ ครึ่งถุงก็ตีไว้ว่าประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ากิโลนะหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลของแอนทราไซต์เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า นะถ้าเราเติมไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้ากิโลแล้วก็คูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับก็ประมาณสักแปดสิบลิตรน่าจะได้อ่าเดี๋ยวลองวัดดูนะครับว่าได้ สารกรองประมาณเท่าไหร่ละอ่าวัดสารกรองก่อนนะครับ อ่า อ่าขอบคุณน้องอุ้ยนะครับจากไทยแอนทราไซต์ที่เป็นคนให้ข้อมูลกับพี่ออสนะครับถ้าสนใจนะแอนทราไซต์ก็สั่งน้องอุ้ยเลยนะไทยแอนทราไซต์นะครับสั่งน้องอุ้ยแล้วก็จะมีของแถมด้วยเป็นกาแฟนะครับเป็นขนมเดี๋ยวน้องอุ้ยจะส่งไปเลยเดี๋ยวเรากำลังจะวัดนะครับ ตอนนี้เราวัดก่อนว่าอยู่เท่าไหร่แล้วนะในวิธีการวัดก็แบบง่ายๆมากนะดูนะ อ่าเนี่ยเนี่ยอ่าเห็นไหม จริงๆก็พอแล้วนะเนี่ยนะ โอเคเท่านี้ถือว่า work แล้วเสร็จแล้วถังแรกปิดเลยปิดฝานะครับเดี๋ยวเราจะล้างถังแรกแล้วค่อยมาล้างถังที่สองนะโอเคครับขอบคุณครับ ครับอ่า อันนี้ใส่ถังที่สองนะครับเราใช้ berm นะ berm ถุงละ ยี่สิบแปดจุดห้า ลิตรนะครับใส่ไปกี่ถุงละ ถุงที่สาม ยี่สิบแปดนะก็ตีไว้สามสิบนะสามสิบก็ประมาณเก้าสิบลิตรประมาณสักแปดสิบลิตรใกล้เคียงกันเดี๋ยวลองวัดดูว่าได้เท่าไหร่นะครับแน่เรา เราใช้ berm นะครับแน่ berm นะหนึ่งถุงเนี่ยยี่สิบแปดจุดห้านะถ้าจำไม่ผิดนะ ให้ดูก่อนคุณภาพของ berm นะ มาตรฐานเราได้ เอ็น เอส เอฟ ด้วยนะอ่ะวัดดู ได้เท่าไหร่สามถุงนะ อ่าเหลือ spare ไว้ถุงนึงโอเคเก็บไว้ครับ โอเคปิดฝาแล้วเดี๋ยวล้างอันที่สองแล้วก็ไปเช็คน้ำของอันแรกด้วยว่าขาวยัง นะครับเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราก็ต้องล้างทีละถังนะเมื่อกี้เรา backwash ตอนนี้เรา backwash ถังที่สองอยู่นะน้ำหายดำยังพี่ นี่ ใสแล้วนะ ชัวร์นะ อ่าถ้าใสนะครับเราก็บิดนะบิดวาล์วอย่างนี้นะบิดวาล์วปิดตัวนี้นะปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้นะอ่าดูดิหายใสยัง นะ ชัวร์นะ นี่ถ้าชัวร์ใสไม่ใสนี่เราดูตรงนี้ นี่เราดูตรงนี้เนี่ย นะ อ่าไม่เป็นไรเราล้างไปจนเดี๋ยวมันใสเพราะว่ามันมันมันมีน้ำค้างอยู่ นะโอเคนะ นี่ถังที่สองนะครับ ปั๊มเราก็จะรันสะดวกหน่อย โอเค เราเทถังที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นถังคาร์บอนนะนี่คาร์บอนตัวนี้ อ่าเป็นของ ของคนไทยนะครับ ได้ เอ็น เอส เอฟ นะ ของคาร์โบการนะครับ ของโรงงานพิจิตรนะ นี่ นะสรุปแล้วนะครับ ถังตัวนี้ สิบหก นิ้วเนี่ยเราใช้จริงๆประมาณสัก แปดสิบ ลิตรนะ ไม่ใช่ร้อยลิตรนะครับ เพราะว่ามันก็จะเติมอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราจะได้มีพื้นที่เยอะหน่อย บางคนบอกว่าถังละร้อยลิตรมันก็ได้นะ แต่บางทีมัน ใช้เยอะไปก็เปลืองไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ถังที่สามนะครับ เป็นคาร์บอนให้ดูกันชัดๆว่าเราไม่ได้หมกเม็ดนะ ไม่ได้หมกเม็ดทำจริง นะ People Action นะครับ เดี๋ยวดูค่อยๆขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดที่เรียกว่าใช้ ไอ โอ ดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่า ดูฝีมือการกรอกซะก่อนนะครับ ระวังหล่นนะ เนี่ยดูมาตรฐานนะครับเนี่ยดู ดู ดู ไม่ธรรมดา นะ อ่า เติมลงกันแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม อืม ใช้ของดีนะ เราต้องช่วยๆกัน มันไม่ได้ยากนะ เวลาที่เราจะเติมสารกรองเนี่ย บางคนคิด ค่าเติมสารกรองลิตรละ สี่สิบบาทบ้าง หกสิบบาทบ้าง พี่ออสคิดไม่ถูกเลยไม่กล้าคิดเลยนะ สอนเติมแล้วกันซื้อเองเติมเองนะ ใช้ของดีเราก็สบายเนี่ย ในขณะที่เราเติมไปนะครับ เราก็ backwash ถังที่สองไปด้วยนี่ เราดูปั๊มถังแรกเนี่ย ปั๊มถังแรกเรานี่สี่บาร์นะครับ สี่บาร์นะ โดยที่ใช้ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ของไต้หวันนิ่มเงียบ เห็นไหมครับ เดินเงียบตัดต่อนะ กินไฟก็น้อยประหยัดก็ประหยัดนะครับนี่เติมถังแรกไปแล้วนะครับ ประมาณห้าสิบลิตรนะ คาร์บอนนะ คาร์บอนหนึ่งถุงเนี่ยยี่สิบห้ากิโลนะยี่สิบห้ากิโล แต่ความจุนะที่เราแปลงเป็น อ่า volume volume ก็อยู่ประมาณห้าสิบลิตรนะ แต่เราลองวัดดูนะ ว่าห้าสิบลิตรแล้วจริงๆเนี่ย มันอยู่เท่าไหร่กันเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับนี่ ถังแรกนะครับ ถังแรกของคาร์บอนอ่ะเดี๋ยวเอาท่อวัดดู เดี๋ยวพี่วัดก่อนวัดก่อน ว่าห้าสิบลิตรเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่าถังสิบหกลิตรเนี่ยอ่าไม่ใช่ถังสิบหกเขาเรียกว่าถังสิบหกนิ้วเนี่ย หรือสี่สิบเซนเนี่ย นะ ว่ามันใส่สารกรองที่เขาบอกร้อยลิตรมันเป็นไปได้ไหมนี่เราดูห้าสิบลิตรใส่กันนะอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่ะจับออกมาห้าสิบลิตรนะครับ เนี่ยห้าสิบลิตรอยู่ตรงไหนละวัดวัดวัด โอ้ยยังห้าสิบลิตรยังต่ำอยู่เลย นะ ต่ำอยู่นะ เดี๋ยวเราใส่อีกสัก อ่า เผลอๆอาจจะเป็นถุงอ่ะ คือช่องว่างในแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะบางทีเราบอกในเรื่องของ ความจุความหนักมันไม่เหมือนกันนะสองถังนะอย่างแอนทราไซต์เนี่ยเราใส่ไปเจ็ดสิบห้าลิตรนะ ก็ก็ไปค่อนข้างถังแล้วตัวนี้ห้าสิบลิตรยังไม่ถึงครึ่งถังเลยเดี๋ยวมาดูนี่ใส่อีกห้าสิบลิตรร้อยลิตรมันจะได้เท่าไหร่นะครับเวลาที่เราไปซื้อขายหรือคำนวณเนี่ยเราจะได้มีความรู้ด้วยว่า ถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูนะครับว่า ร้อยลิตรเนี่ยอยู่แค่ตรงไหนนะ โอเค นะครับอันนี้อาจจะได้ถึงสี่ถุงเลยนะสี่ถุงก็คือสองถังถือคาร์บอนได้เยอะไว้ก่อนยิ่งดีนะครับโอเคแน่ถุงที่สองนะครับ ถุงที่สองนะเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูคาร์บอนนิดนึงเห็นนะได้มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ด้วยนะของ High Carb นะครับนะ Standard หกสิบเอ็ด Material นะครับ Safety Information นะยี่สิบห้ากิโลนะ ก็หนึ่งถุงเนี่ยห้าสิบลิตรนะยี่สิบห้ากิโล นะ ใช้ของดีมันก็จะดีกันเองนะครับ สำคัญนะคาร์บอนนี่สำคัญนะอันนี้เขาใส่ครึ่งถังอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอ่ะครึ่งถังครึ่งถุงไม่ใช่ครึ่งถัง ครึ่งถุงก็คืออีกประมาณสัก อ่ายี่สิบห้ากิโลก็คือเจ็ดสิบห้าลิตรอ่ะวัดเลยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้ไหมนี่เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับ ดูเนี่ยนี่ อ่าเราวัดนะ อ่า เจ็ดสิบห้าโอ้ อ่าเหลือเยอะไหมพี่
เหลือประมาณสามตัวเหลือตัว
ใส่ให้หมดเลยนะ โอเคหมดสบายอยู่แล้วมั้ง
น่าจะไหลได้
นะ อ่าพอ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 แล้วพอแล้วอ่าครึ่งของครึ่งถุงนะ เนี่ยมันน่าจะเหลือสิบลิตรสุดท้ายนะก็ตีว่าเราใส่สักประมาณ เก้า เก้าสิบลิตรน่าจะได้เดี๋ยวลองวัดดูไม่อยากให้แน่นเกินไปแน่น แน่นเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ backwash ไม่ค่อยดีมันจะแน่นมันจะแน่นเหมือนถังแอนทราไซต์อ่ะ มันแน่นนะเพราะมันหนักแอนทราไซต์นี่หนักนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองวัดดูแต่คาร์บอนนี่เบา นะ อ่าเดี๋ยววัดดูนะครับ อ่าลงลงได้แค่ไหนอ่ะดู อ่าเราจะได้มีช่วง freeboard ที่มันเหมาะสมนะ โอเคพอแล้วแค่นี้ครับโอเคก็เดี๋ยวเอานี้เติมในนี้นะครับแล้วก็เปิดอีกสองถุง นะ เปิดอีกถุงเดียวสินะ อ่าเปิดอีกถุงเดียวกับอันนี้ก็จบแล้วนะใกล้เคียงกันโอเคครับเราจบประมาณนี้นะถังนี้เดี๋ยวคาร์บอนเราอีกถังหนึ่งนะครับแล้วก็มาเรซินนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำก่อนหายดำยังพี่น้ำหายดำยัง ยัง โอ้เบิร์มนี่ล้างช้า นะยังดำอยู่ใช่ไหม โอเคมาถึงถังสุดท้ายกันแล้วนะครับแน่ถังสุดท้ายนี่เป็นเรซินนะเขาบอกว่าถังเนี้ย ขนาด ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
สี่สอง
ขนาดกี่นิ้วเนี่ยจำไม่ได้หกสิบ อ่า diameter ถังนะครับหกสิบนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเติมสารกรองได้กี่ลิตรดีไหมอ่านี่คือละอ่ะพี่ได้เลยยกเลยครับ อ่าเราเตรียมไว้ทั้งหมดจำไม่ได้แล้วแปดหรือเปล่า น่าจะแปดถุงนะสองร้อยลิตร
ดูใจ
อ่ะ
นี่นี่นี่ ใส่ไม่ได้
อ่ะ โอเคโอเคเอาบันไดสูง อ่าเห็นไหมเราต้องประดิษฐ์ประดอยวิธีการก่อน นะ อ่าอันนี้ไม่มีสอนในตำรานะ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ
ใช้สองกล่องได้
อ่า
ใช้สองกล่องได้ นี่ไม่ได้หรอมามา
มาถึงถังสุดท้ายกันแล้วนะครับอันนี้เป็นเรซินนะครับเราใช้ถัง diameter ขนาดหกสิบเซนนะก็คำนวณอยู่คร่าวๆประมาณสองร้อยลิตรนะครับ อ่าบางคนบอกอยากสามร้อยลิตรก็ได้แต่ก็เปลืองแต่เรามองว่า สองร้อยลิตรก็เกินทนแล้วนะ อ่าเป็นของ ดูปองนะครับ ดูปองก็คือเป็นบริษัทเดียวกับฟิล์มเทคนะครับ เนี่ยเราเริ่มใส่กันแล้วนะครับ ถุงแรกนะ เดี๋ยววันนี้ได้ ได้น้ำแน่นอนได้น้ำแน่นอนรับประกันนะ รับประกัน confirm นะครับ นะแน่พัฒนาการเห็นไหมระบบน้ำเรา นะเกลื่อนเลย เดี๋ยวให้พี่แม่บ้านนะครับเก็บเลยนะครับไล่ๆเก็บเลยทำความสะอาดล้างได้เลย นะนี่นี่เปิดก๊อกข้างล่างนะ เก็บได้เลยนะครับถุงเก็บได้เลยเก็บขายได้เลยนะครับ <laughs> นะถุงที่สองแข็งแรงมาก นะ เก็บถุงได้เลย
นี่หมดเลยอ่ะ
อ่าค่อยๆค่อยๆครับยังไม่ต้องเยอะตัดไปสักอีกสองถุงก่อนนะครับดูเดี๋ยวเราจะใช้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อืม
นี่ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะค่อยๆพัฒนาเปลี่ยนนะครับ
เนี่ยเรารู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทีแท้
อ่าต้องรู้นะเดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง
เล่นก็ไม่รู้
ใช่
ตายดิ
งานจะสอนเราเอง อ่า ใส่ถึงไหนแล้วไหนวัดหน่อย ไหนครับโอเค ตรงนี้ตอนนี้เราใส่ไปอยู่ประมาณสิบถุงสิบถุงถูกป่ะ อ่ะสิบถุงหน่อยนะอ่าสิบถุงวัด diameter ซิว่ามันเท่าไหร่ ไม่ไม่วัดจากก้นถังถึงไอ้ตัวที่ถึงแกนน่ะ อ่าพี่จับไว้อ่าน่าจากก้นถังอ่ะดูว่ามันสูงเท่าไหร่หนึ่งเมตรเท่าไหร่อ่า
ประมาณสองเมตร
อ่าไม่ถึงอ่ะวัดถึงแค่ท่อถึงแค่ท่อที่สารกรองแก นะครับ อ่าเท่าไหร่ แปดสิบเซนใช่ไหม แล้วเหลือข้างบนเท่าไหร่วัดข้างบน จากที่เหลือเหลือเท่าไหร่
ไม่เป็นวัดที่นี่พอ
อ่าแค่นั้นเหลือเท่าไหร่ ฮะ ฮะ
เป็น
ก็คือประมาณครึ่งครึ่งนะโอเควัด diameter ซิว่าเท่าไหร่ความกว้างของถังอะ ตกลงเราใส่ไปกี่ถุงเนี่ย สิบถุง เอ้ยเราสั่งมาสิบสี่ถุงเลยเหรอ ฮะ diameter หกสิบ หกสิบใส่ไปครึ่งหนึ่งตอนนี้ใส่ไปสองร้อยห้าสิบลิตรนะ สองร้อยห้าสิบลิตรอ่า เอามาอีก เอามาอีกใส่ได้อีก ใส่ได้อีกสองถุงอีกห้าสิบลิตรสองร้อยห้าสิบลิตรก็เป็นสามร้อยลิตรนะ สามร้อยลิตรก็จะเหลือ spare ไว้สองถุงโอเค